สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้นะคะก็มาพบกับพวกเราอีกเช่นเคย วันนี้เราจะพาทุกคนนะคะ ไปดูการฝึกของนักศึกษาวิชาทหารชั้นปีที่หนึ่งกันค่ะว่าเขาทำอะไรกันบ้าง ไปดูกันเลยค่ะ
เมื่อนักศึกษาวิชาทหารมาพร้อมกันทั้งสามชั้นปี ทำกิจกรรมหน้าเสาธงร่วมกัน มีการสวดมนต์ แผ่เมตตา ร้องเพลงชาติ กล่าวคำปฏิญาณตน และแสดงความเคารพตามลำดับชั้นปี หลังจากนั้นนักศึกษาวิชาทหารชั้นปีที่หนึ่งได้รับการฝึกทบทวนท่าบุคคลมือเปล่า สำหรับการฝึกในวันที่สามของนักศึกษาวิชาทหารชั้นปีที่หนึ่ง นักศึกษาวิชาทหารชั้นปีที่หนึ่งสามารถปฏิบัติได้ดียิ่งขึ้นค่ะ
ทุกคนคะ ตอนนี้นะคะก็ถึงเวลาพักประจำชั่วโมงของนักศึกษาวิชาทหารชั้นปีที่หนึ่งแล้วนะคะ วันนี้เราจะไปสัมภาษณ์พี่ป้ายแดงและน้องๆ ชั้นปีที่หนึ่งกันค่ะว่า มีความรู้สึกยังไงกันบ้าง ไปสัมภาษณ์กันเลยค่ะ สวัสดีค่ะพี่ชี้หลังพี่ชี้เป็นป้ายแดงใช่ไหมคะเอ่อขอสัมภาษณ์หน่อยนะคะว่า หลังจากที่พี่ชี้ได้เข้าไปช่วยครูฝึกฝึกน้องปีหนึ่งนะคะ พี่ชี้รู้รู้สึกไงบ้างคะ
ครับก็ผ่านมานับวันนี้วันที่สามเนาะก็รู้สึกว่าน้องๆเนี่ยมีการพัฒนาตัวเองนะครับ ในการที่จะมีระเบียบวินัยในเรื่องของนักศึกษาวิชาทหารเยอะขึ้นนะครับ ก็น้องๆน่ารักนิสัยดีนะครับ เป็นกันเองมากๆ ก็อยากให้น้องๆเนี่ยรักษาเอ่อวินัยระเบียบอย่างนี้เอาไว้ตลอดครับ
ค่ะขอบคุณค่ะพี่ชีสวัสดีค่ะน้องปีหนึ่งเอ่อไม่ทราบว่าชื่ออะไรคะ
เออชื่อนสทธนกรศิลนนทชัยครับ
ค่ะเอ่อพี่ขอถามหน่อยค่ะว่าน้องรู้สึกยังไงบ้างคะจากการฝึกวันที่สามแล้วนะคะ น้องรู้สึกยังไงบ้างคะ
ก็สนุกดีครับแบบว่าได้ฝึกกับเพื่อนๆแล้วก็ได้มีระเบียบวินัยเพิ่มขึ้นครับ
อ๋อค่ะ
ก็ โดนแดดก็สนุกดีครับ
เป็นเป็นลมบ้างหรือยังคะ
ยังไม่เป็นดีครับ
อ๋อขอให้สนุกกับการฝึกค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะน้องปีหนึ่งน้องชื่ออะไรคะ
ชื่อข้าวฟ่างค่ะ
มาจากโรงเรียนอะไรเหรอคะ
จากบุรีวิทยาค่ะ
น้องรู้สึกยังไงบ้างคะที่ได้ทำการฝึกวันที่สามแล้ว
ก็รู้สึกว่า รู้สึกว่าแบบครูฝึกแบบสอนให้เราแบบมีวินัยมากขึ้นค่ะแบบมีระเบียบมากขึ้น
ค่ะ แล้วเราเป็นลมบ้างหรือยังคะ
ยังค่ะ
ขอให้สนุกกับการฝึกนะคะ
เมื่อนักศึกษาวิชาทหารชั้นปีที่หนึ่งได้พักประจำชั่วโมงเสร็จแล้วนะคะ น้องๆก็เข้ารับการฝึกต่อค่ะ เมื่อทำการฝึกเสร็จแล้วก็ถึงเวลากลับบ้านแล้วค่ะทุกคน สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่วันพรุ่งนี้ บ๊ายบาย